Welcome BACK to Channel 2025 Toyota Crown กลับมาอีกครั้ง พร้อมความหรูหรา และเทคโนโลยีระดับพรีเมียมที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือชั้นกว่าเดิม คราวนี้โตโยต้าได้ผสานความคลาสสิกของ Crown กับความล้ำสมัยแบบรถยนต์อนาคตได้อย่างลงตัวตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ไปจนถึงภายในห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายเหนือระดับ Crown รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นแต่ยังแฝงไปด้วยสมรรถนะ และฟีเจอร์ที่ครบครันตามแบบฉบับรถซีดานเรือธงของโตโยต้า เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Crown ปี 2025 มา พร้อมเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม และสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกเฉียบคม และล้ำสมัยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ที่โดดเด่น สะดุดตาเสริม ด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบ ให้เข้ากับเส้นสายของรถอย่างกลมกลืนตัวรถมีเส้นหลังคาที่ลาดเอียงเล็กน้อยคล้ายรถฟาสต์แบ็กซึ่งช่วยเพิ่มความพลิ้วไหวให้กับดีไซน์ และเสริมบุคลิกความหรูหราได้เป็นอย่างดีด้านท้ายรถใช้ไฟท้ายเลดแบบยาวเต็มแนวที่ดูสปอร์ต และมีมิติพร้อมกันชนหลังดีไซน์ใหม่ ที่ดูทันสมัย และสอดรับกับภาพรวมของรถในแบบยุคใหม่ ห้องโดยสารภายในของ Toyota Crown 2025 ถูกออกแบบมาอย่างประณีต และทันสมัยมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั้งหนังแท้พื้นผิวลายไม้ และเมทัลลิกที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวแผงคอนโซลกลางมา พร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วที่รองรับระบบสัมผัสและการเชื่อมต่อแบบครบครันไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto ระบบ ปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกล และยังมีพนักวางแขน พร้อม control function แบบพอพรีเมียมระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL เพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงได้อย่างเต็มอิ่ม ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย โตโยต้าก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะ Crown ใหม่ มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่รวมเอาฟีเจอร์ล้ำๆอย่างระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่อุ่นใจในทุกสถานการณ์ ในส่วนของขุมพลัง Toyota Crown 2025 จะมีให้เลือกทั้งแบบไฮบริดและ Plug-in Hybrid โดยเครื่องยนต์หลักจะเป็นเบนซิน 2.5 ลิตรไฮบริดที่ให้กำลังรวมกว่า 236 แรงม้าประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกรุ่นหนึ่งคือเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.4 ลิตรไฮบริดที่ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 340 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงที่สุดในกลุ่มรถหรูระดับเดียวกันอัตราเร่ง 0 ถึง 1 0 0 อยู่ที่ประมาณ 5.7 วินาทีเทียบชั้น รถสปอร์ตระดับกลางได้เลยระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน4ล้ออัตโนมัติแบบ E4 ที่ปรับแรงส่งตามสภาพถนนโดยอัตโนมัติ ช่วงล่างของ Crown ถูกเซตมาให้มีความนุ่มนวลแต่ยังยึดเกาะถนน ได้ดีระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ที่ปรับระดับความแข็งอ่อนตามการขับขี่ช่วยให้รู้สึกมั่นใจ ทั้งในเมือง และทางไกลพวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักพอดีมือมอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหราและผ่อนคลาย ราคาจำหน่ายในต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ 45,000 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทย อยู่ราวๆ 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและอาจพุ่งไปถึง 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปสุดถ้าเข้ามาจำหน่ายในไทย อย่างเป็นทางการคาดว่าราคาจะเริ่มต้นราว 2 ล้านบาท ขึ้นไปซึ่งก็ถือว่าเหมาะสมกับคุณภาพความหรูหรา และเทคโนโลยีที่จัดเต็มแบบนี้ Toyota Crown